สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทั้งเก่าและใหม่ทุกคนด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะแอดจะมาแนะนำ3วิธีเพิ่มเหรียญ Popcoin นะคะ ส่วนใครอยากรู้ว่ามีวิธีอย่างไรตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะแอดฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปงานออนไลน์ใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะคะ 3 วิธีนะคะ เพิ่มเหรียญ Popcoin นะคะ วิธีแรกเลยนะคะก็คือการเชิญเพื่อนนะคะ การเชิญเพื่อนนะคะมาสมัครนะคะ ก็จะได้รับ 100 เหรียญฟรีๆนะคะสำหรับผู้สมัครนะสำหรับคนแนะนำก็จะได้ 25 Popcoin นะคะ ตอนนี้ยังมีเวลานะคะเขาขยายเวลานะคะ เพื่อที่จะให้เรารับเหรียญฟรีๆเลยนะคะ จนถึงวันที่ 24 นะคะ วันนี้ก็วันที่ 20 แล้วนะ อีก 4 วันนะคะ จนถึงเวลานะคะ 23:59 น.นะ วันที่ 25 นะคะ เขาก็จะทำการส่งเหรียญ Popcoin ให้เรานะคะ ใน Wallet นะ ส่วนวิธีที่ 2 นะคะ วิธีแรกก็สำหรับวิธีแรกก็คือการเชิญเพื่อนนะคะ จะได้ 1 คนต่อ 25 นะ ส่วนคนที่สมัครเข้ามาจะได้ 100 Popcoin นะคะ นี่คือวิธีที่ 1 เนาะ วิธีที่ 2 ก็คือการนะคะ การนำเหรียญ Popcoin นะคะ ไป staking โปรแกรมก็คือเอาไป stake นั่นเองนะคะ เพื่อรับนะคะ เพื่อรับปันผลในอัตรานะคะ 5% ของเหรียญ Popcoin นั่นเองนะคะ นี่คือส่วนวิธีที่ 2 นะคะ ส่วนการ stake ทำยังไงนะคะ ก็เข้าไปนี่เลยนะคะ ตรงนี้นะคะสำหรับคนที่มีเหรียญ Popcoin อยู่แล้วนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะขึ้นเหรียญนะคะ ก็ให้เรานะคะ กดเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นเลื่อนลงมานะคะ ให้กดไปที่คำว่า Stake Popcoin นะคะ ตรงนี้นะคะ Stake Popcoin ในส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นเหรียญ Popcoin ทั้งหมดที่สมาชิกทำการ stake เข้าไปนะคะ ส่วนในส่วนนี้นะคะ ก็เป็นของแอดเองนะคะ แอด stake เข้าไป 11,000 11,075 นะคะ .3955 Popcoin นั่นเองนะคะ ก็คือถ้าเราจะฝากนะ ถ้าเรามีเหรียญ Popcoin อยู่แล้วก็กดตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็กดฝากนะคะ ตรงนี้จะเป็นการเคลมในส่วนของ ที่เรานำไป stake นะคะเขาก็จะปันมาให้เรานะคะแล้วก็กดเคลมนะคะ หรือใครรอเยอะๆก็ได้นะคะ ส่วนการ ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ถ้าใครอยากจะถอน ถ้าฝาก stake ถ้าทำการ stake เข้าไปแล้วอยากจะถอนก็กดถอนตรงนี้เลยนะคะ จะถอน100 200นะคะถ้ามีเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราฝากไป100เราไม่อยากจะฝากต่อแล้ว เราอยากจะถอนออกมา100แล้วก็สามารถถอนได้นะ โดยการกดตรงนี้แล้วก็กดถอน ระยะเวลาในการกดถอนนะคะ ก็ตามลำดับคิวนะบางคนก็รอถึง3วันนะคะ ไปดูในส่วนข้อ3นะคะ ข้อ3ของการหาเหรียญ Popcoin เพิ่มนะคะ ก็คือการซื้อเครื่องดื่มนั่นเองนะคะ เครื่องดื่ม ตรงนี้เขาทาง Popcoin เขาก็จัดกิจกรรมนะคะ ก็คือซื้อเครื่องดื่มนะ ซื้อเครื่องดื่มคามูซีนะคะ ตอนนี้รับ Popcoin 10 เหรียญนะคะ10 เหรียญต่อ1ขวดนะหาซื้อได้ที่เซเว่นนะ สามารถหาซื้อได้ในเซเว่นนะคะ ก็ ส่วนใครอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็เข้าไปใน Facebook Fanpage ได้นะคะ โอเคนะคะ สมาชิกคนไหนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน เพื่อรับเหรียญ Popcoin ฟรีๆเลย 100 เหรียญนะคะ ตอนนี้ยังทันนะ หมดเขตวันที่ 24 มกราคมนี้นะคะ วันที่ 25 ทาง Popcoin เขาก็จะโอนเหรียญให้เรานะคะ วันที่ 25 นะ ในกระเป๋า wallet ของเรานะคะ 3 วิธีนี้นะคะ ก็สามารถที่จะให้เราหาเหรียญ Popcoin เพิ่มนะคะ rate ราคาเหรียญนะคะยังไม่รู้นะคะ สมาชิกที่สมัครไว้แล้วนะคะ ก็ให้ไปทำการกดเหรียญให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวในส่วนรายละเอียดอื่นๆแอดจะอัปเดตให้สมาชิกได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นโอกาสดีเลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับเหรียญ Popcoin ฟรี 100 เหรียญนะคะ ก็รีบๆนะคะ ก่อนหมดเขตนะ ส่วนการแนะนำเพื่อนนะคะ เราก็สามารถที่จะนำลิงก์ของเราไปแนะนำเพื่อนนะคะ 1 คนจะได้ 25 Popcoin นั่นเองนะคะ โอเคนะคะ สมาชิกท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากจะลงทะเบียนรับเหรียญฟรีนะคะ กับ Popcoin ก็สามารถสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ส่วนใครที่มีคำถามนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปงานออนไลน์ใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ